น้ำอัญชัน มะนาวค่ะ วันนี้มาทำน้ำอัญชัน มะนาวกันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊กุ้งซอย2อีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งจะมาเข้าครัวทำน้ำอัญชันง่ายๆด้วยไมโครเวฟกันค่ะ เหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้จะมาทำน้ำอัญชัน มะนาวง่ายๆด้วยไมโครเวฟค่ะ รับรองว่าอร่อยชื่นใจจริงๆค่ะ พร้อมประโยชน์ของน้ำอัญชันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมีดอกอัญชันนะคะ วันนี้ใช้ดอกอัญชันแค่4ดอกเท่านั้นละค่ะ ต่อ1แก้วนะคะ แล้วก็ใช้มะนาว1ลูกค่ะ อันนี้อัตราส่วน1แก้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้จะเป็นสูตรแบบทำง่ายๆด้วยไมโครเวฟค่ะ ใครที่ไม่มีเวลานะคะ หรือเวลาน้อย ก็สามารถทานน้ำอัญชันสดๆได้นะคะ วันนี้ทำในอัตราส่วน1แก้วนะคะ นำน้ำ1แก้วเข้าไมโครเวฟให้เดือดเลยค่ะ เข้าไมโครเวฟให้เดือดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมดอกอัญชันค่ะ วันนี้ใช้ดอกอัญชันแค่4ดอกเท่านั้นค่ะ ต่อน้ำ1แก้วนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรบำรุงสายตานะคะ ป้องกันมะเร็ง ป้องกันหวัดชะลอวัยได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ใช้ดอกอัญชันเพียงแค่4ดอกเท่านั้นแหละค่ะ ต่อ1แก้วนะคะ เลือกดอกสวยๆได้เลยค่ะ ในดอกอัญชันนี้นะคะ มีฤทธิ์ในการสลายลิ่มเลือดด้วยนะคะ ลดอาการเกิดเส้นเลือดอุดตันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในดอกอัญชันนี้ล่ะค่ะ4ดอกก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ แช่ในน้ำร้อนนะคะ 10 นาทีค่ะ สูตรนี้ทำด้วยไมโครเวฟง่ายๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปเลยค่ะ ชอบหวานมากใส่มากได้นะคะ ปรับสูตรชอบตามต้องการเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใส่เป็น1ช้อนนะคะ ไม่แนะนำให้ทานหวานมากนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำแข็งตามชอบเลยค่ะ เติมน้ำแข็งนะคะ น้ำอัญชันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรบำรุงสายตานะคะ เสริมภูมิต้านทานนะคะ ป้องกันหวัดชะลอวัยนะคะ รีบหามาทานด่วนเลยค่ะ ประโยชน์ของเขาเยอะขนาดนี้นะคะ จากนั้นใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาว1ลูกเลยค่ะ อัตราส่วนนะคะ น้ำมะนาว1ลูกเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวสามารถปรับสูตรเพิ่มได้นะคะ สังเกตไหมคะ พอใส่มะนาวสีเขาจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ สีเปลี่ยนแต่ประโยชน์ยังคงอยู่และประโยชน์ยังคงมากมายเหมือนเดิมนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ น้ำอัญชัน มะนาวนะคะ ไม่ยุ่งยากจริงๆเลยนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ ชื่นใจจริงๆเลยล่ะค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วขอตัวไปทานน้ำอัญชันก่อนค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ